มาถึงสรุปในการที่พวกเราเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะค่ะระบบนิเวศป่าชายเลนคืออะไรนะคะลูกระบบนิเวศป่าชายเลนเนี่ยเป็นแนวที่อยู่เชื่อมต่อระหว่างพื้นดินกับน้ำทะเลนะคะแล้วก็ เป็นที่ที่อยู่ระหว่างเขตร้อนถึงกึ่งร้อนนะคะแล้วก็ป่าชายเลนเนี่ย จะมีความอุดมทางด้านทรัพยากรน้ำและดินนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณค่าและธาตุอาหารต่างๆเนี่ยจะมารวมกันแล้วก็แปรเปลี่ยนนะคะเป็นความอุดมสมบูรณ์นะคะเป็นแหล่งทรัพยากรที่มีความหลากหลายทางชีวภาพนะคะแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของห่วงโซ่อาหาร ค่ะป่าชายเลนคืออะไรนะคะลูกป่าชายเลนก็คือกลุ่มสังคมพืชที่อยู่บริเวณ ป่าชายเลนนะคะหรือว่าบริเวณที่มีน้ำทะเลปกติท่วมถึงเพราะฉะนั้นนะคะจะมีพืชต่างๆมากมายนะคะแล้วก็พืชที่ขึ้นอยู่บริเวณป่าชายเลนเนี่ยจะมีสรีระหรือลักษณะคล้ายกันนะคะแล้วก็จะไม่ผลัดใบในฤดูเดียวกันนะคะ ค่ะก็มาถึงการทบทบทวนความรู้ที่ครูได้สอนไปเมื่อสักครู่นะคะว่านักเรียนเนี่ยจำได้ไหมว่าต้นต่างๆชื่อว่าอะไรต้นแรกชื่อว่าอะไรคะ
ปงค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะน้องแนนลงนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างคะ
ประกอบอาหารค่ะ
อ่าประกอบอาหารต้มจิ้มน้ำพริกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถูกต้องแสดงว่าจำได้นะคะที่ครูสอนไป อันนี้ ต้นอะไรคะ
ต้นคูค่ะ
ครูนะคะอ่าจำได้ไหมว่าเขาเอาทำอะไรตอนนี้ที่ดังๆอยู่
ทำชา
ทำชาใช่ไหมคะชาครู อ่า แสดงว่าจำได้ อันต่อไป
ไวลิงค่ะ
ถูกต้องเก่งมากตบมือเย้ ผลกินได้ไหมเนี่ยผลกินได้ไหม
ได้ค่ะ
กินได้อันนี้อะไรนี่ อะไร
เหงือกปลาหมอ
เย่ถูกต้องเหงือกปลาหมอ มีหนามด้วยใช่ไหมที่จำได้ มีหนามด้วยแล้วก็มีดอกมีสามชนิดมีอะไรบ้างนะ
ดอกสีขาวดอกสีม่วง
ปลาหมอ อ่า แล้วก็ต้นปลาหมอเครือ โอเค เก่งมาก ความหลากหลายของสัตว์ในป่าชายเลนมีอะไรบ้างคะเมื่อกี้ที่ดูภาพแล้วก็ได้เรียนไป
ปูก้ามดาบ
ปูกล้ามดาบอะไรอีก
หอยจุ๊บแจ
หอยจุ๊บแจ
ง
ง
อะไรอีกเอ่ย
ข้างแว่ น
ปลาตี
อืม
ปลาตีน
เยอะแยะเลย
ไป
แล้วก็ส่วนที่สำคัญก็คือเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาด้วยนะคะ ปลากระพง ปลากระบอก ปลานวลจันทร์อะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมายนะคะ อย่างที่น้องๆได้บอกไปแล้ว มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมากกว่า สิบห้า ชนิดด้วยกันนะคะ ที่อยู่ในป่าชายเลนเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนากนะคะ หรือว่าสัตว์อื่นๆอีกมากมาย ป่าชายเลนเสื่อมโทรมนะคะ ส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำและมนุษย์อย่างไร
สัตว์น้ำไม่มีที่อยู่
ใช่ สัตว์น้ำไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ ป่าขาดความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทรัพยากรที่จะทำให้เราเนี่ยอุปโภคบริโภคหรือว่า มาเป็นสินค้าหรือว่าเราเข้าไปทำประกอบอาชีพได้น้อยลง เพราะฉะนั้นถ้าป่าชายเลนขาดความเสื่อมโทรมนะคะ ก็จะทำให้คนในท้องถิ่นเนี่ยย้ายออกไปนะคะ เพื่อที่จะหางานทำในเมืองหรือในกรุงเทพนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะป่าชายเลนเนี่ยเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจของ ชุมชนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่เราจะอนุรักษ์ป่าชายเลนไว้ใช่ไหมคะ เพื่อที่จะให้เรามีกุ้งหอยปูปลารับประทานกัน ใช่ ถ้าป่าชายเลนเสื่อมโทรมเนี่ยส่งผลกระทบต่อมนุษย์อย่างไร
ให้อากาศร้อนค่ะ
อ่าอากาศร้อนเกิดภาวะโลกร้อนใช่ไหมคะ อะไรนะน้องจ๋า
มนุษย์ไม่มีอาหารทะเล
อ๋อ มนุษย์ไม่มีอาหารทะเลกินนะคะ แล้วก็ขาดอากาศที่สดชื่นและบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราเดินไปในป่าชายเลนเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าธรรมชาติเนี่ยสดชื่นมากนะคะ อากาศสดชื่น เพราะฉะนั้น สิ่งนี้ก็ส่งผลกระทบต่อเราได้เหมือนกันนะคะ ในหัวข้อประโยชน์ของป่าชายเลนนะคะ เป็นบ้านหมายความว่ายังไงแล้วคะเมื่อกี้ที่คุณครูสอนไป
เป็นบ้านของสัตว์น้ำค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นบ้านหรือที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำเพื่อให้สัตว์น้ำเนี่ยปลอดภัยจาก สัตว์ ตัวใหญ่กว่านะคะ เป็นครัว ยังไงคะ
เป็นแหล่งอาหารของมนุษย์ค่ะ
ใช่ค่ะ เมื่อป่าชายเลนฟูมฟักเลี้ยงดูนะคะสัตว์น้ำโตขึ้นมานะคะ ก็จะมาเป็นอาหารเพื่อที่จะให้เรานะคะประกอบอาชีพทำมาหากินหรือนำมารับประทานได้นะคะ เป็นกำแพงเนี่ยเป็นกำแพงอะไรคะเมื่อสักครู่
กำแพงธรรมชาติ
ใช่ค่ะ เป็นกำแพงธรรมชาติเพื่อป้องกันอะไรบ้าง
น้ำท่วม
การการกัดเซาะของ
การกัดเซาะของชายฝั่งค่ะ เพราะว่าจะเป็นจะ ลดแรงกระแทกของคลื่นนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำให้ลดการกัดเซาะของชายฝั่งได้ แล้วอะไรอีกคะ กั้นลมไหม เป็นกำแพงกั้นลมนะคะ แล้วก็พายุด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าหากเรามีป่าชายเลนเป็นกำแพงธรรมชาติเนี่ย ความเสียหายก็จะน้อยลง เพราะพายุที่จะซัดเข้ามาเนี่ยได้ชะลอความรุนแรงลง เพราะกำแพงธรรมชาตินี้นั่นเองนะคะนี่เป็นไงบ้างสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
เย้ เอา bye bye หน่อย bye bye ท่านผู้ชมหน่อยค่ะ จบการสอนแล้วค่ะ bye bye